สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรแต้มล่าง ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรแต้มล่างนะคะ ก็มี FC ขอมาเช่นกันนะ ทำไปตามคำขอนะคะทำไปแล้วก็มีความสุขนะคะจะเข้าหรือไม่นั้นก็ อยู่ตามคำเตือนที่อาจารย์บอกไปเลยนะคะ อยู่ที่บุญอยู่ที่วาสนาของแต่ละท่านเลยนะคะเพราะว่าการเสี่ยงโชคนั้นนะคะเป็นเลขโชคลาภจากเงินของเทวดานะคะจะนำมาให้พวกเราได้ใช้กันหรือเปล่านะคะก็ สุดแล้วแต่ใจของแต่ละบุคคลนะคะที่จะชอบเลขอะไรนะคะอาจารย์มีหน้าที่ทำสูตรมาให้ก็ทำมาให้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรแต้มล่างนะคะจะเป็นสำหรับ กลุ่มคนที่ชอบ หรือว่าที่รักแต้มเท่านั้นนะคะที่จะเข้ามาชมสำหรับ สูตรนี้นะคะ เป็นแต้มแต่ก็จับตัวเด่นให้ด้วยเลยนะคะเพราะว่าเด่นนั้นก็ได้จากแต้มนั่นเองนะคะมาดูสูตรที่1เลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์จะขยายขึ้นสักหน่อยนะคะเพื่อจะให้เห็นนะคะในสูตรที่1ก่อนนะคะ สูตรที่1จะอยู่ทาง ตรงนี้เลยนะคะ อาจจะเป็นหลักพันบวกร้อยครั้งที่2หน่วยครั้งที่3มีค่าเท่ากับ x นะคะแล้วก็เดินไปอย่างละ3แต้มนะคะจะมีทั้งหมด5ตัวนะคะ5ตัวสำหรับสูตรนี้ สูตรแต้มของเก่าอาจารย์นะคะมันจะเป็นสูตรนี้อาจารย์ชอบมากเลยนะคะแต่ว่ามัน ของงวดวันที่16กรกฎาคมนี้สูตรนี้มันหลุดไปนะคะท่านผู้ชม สูตรพันคูณ3นี่นะคะปกติก็เดินมาดีเลยนะคะ แล้วงวดที่แล้วเนี่ยมันออก53มันไม่มีแต้ม8นะคะแล้วส่วนสูตรนี้มันจะเข้านะคะนี่ได้แต้ม8นะคะตรงนี้แต้ม8และอีกสูตรหนึ่งนะคะก็จะมีนะคะแต้ม8เช่นกัน นะคะสูตรนี้ก็มีแต้ม8นะคะ แล้วก็มีสูตรนี้นะคะก็ได้แต้ม8นะคะ58นี่ค่ะ ตรง นี้นะคะได้แต้ม8นะคะ ส่วนสำหรับสูตรนี้นะคะที่หลุดไปงวดนี้ก็ตรงหลักพันก็เป็นเลข0นะคะ0คูณกับ3ที่อาจารย์ทำด้วยดินสอบางๆนี้ไว้นะคะได้0 2 3 4 7นี้อาจารย์จะยังไม่ใช้นะคะเพราะว่ามันหลุดรอให้มันเข้าก่อนนะคะค่อยเอามาใช้นะ เรามาเอาเฉพาะสูตรที่เข้านะคะมาทำงวดนี้กับสูตรเดินระยะยาวนะคะเดี๋ยวค่อยเอามาเทียบเป็นสูตรที่3สำหรับการวางจะวางเป็น2สูตรนะคะมาดูเริ่มต้นจากสูตรที่1นะคะ อาจารย์จะใช้ที่พันนะพัน สูตรนี้งวดที่แล้วเข้าอยู่นะคะพัน ตรง57เราก็จะย้อนไปงวดหนึ่งนะคะจาก57ก็ย้อนลงไปเป็น30นะคะงวดที่ออก308ข้างล่างออก30พันร้อยครั้งที่2หน่วยครั้งที่3นะคะ พันก็คือ เลข4นะคะร้อยครั้งที่2เลข0หน่วยครั้งที่3เลข9ก็จะเป็น409นะคะ อาจารย์เอามาวางไว้ให้นะคะ40แล้วก็9นี่นะคะบวกกันก็เป็น13 3นะคะบวก3ก่อนนะคะก็เป็น6 6บวก3ก็เป็น9นะคะ9บวกกับ3ก็เป็น12 2บวกกับ3ก็เป็น5นะคะได้ทั้งหมด5หลักนี้ออกมาที่57นะ57ก็จะเป็น ทับไปก่อนค่ะเป็นแต้ม2นะคะ แต้ม2นะคะ ต่อมานะคะเราก็มาดูตรง งวดที่2นี่นะคะหลักพัน ตรง57เดี๋ยวลองดูอีกสักงวดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนะ พัน ก็คือเลข8นะ ร้อยครั้งที่2เลข0นะคะหน่วยครั้งที่3เลข6อ่ะ806นะคะ806อยู่ตรงนี้ พอนะคะเอาทำตัวอย่าง2งวดนะคะเพราะเป็นสูตรเก่านะเอา8บวก6ก็เป็น14 4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น10แล้ว0บวก3ได้3 3บวก3เป็น6ออก07อย่างนี้นะคะก็ เอามาบวกกันก็ได้เป็นแต้ม7นะคะต่อมา ดูงวดที่3เลยนะคะงวดที่3ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นได้ตรง03 36925นี่ออก03ก็0กับ3บวกกันได้3แล้วก็จะเป็นแต้ม3 10นะคะก็เป็นแต้ม1 58ก็เป็น13นะคะก็ได้แต้ม3นะคะต่อมาตรงนี้09นะคะ0กับ9บวกกันก็เป็น9นะคะ ต่อมาออกที่06นะคะบวกกันก็เป็น6ตามมาด้วย02นะคะท่านผู้ชม02ก็จะเป็นเลข2นี่นะคะ ต่อมา91นะคะออกที่91ก็เป็นแต้ม1นะคะก็คือ11นั่นเองนะ11ต่อมา61นะคะก็เป็นแต้ม7นะ53นี่นะคะ53ก็เป็นแต้ม8นะโยกมาทางนี้นะคะ ต่อมาสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้ก็คือ ตรง งวดที่12นี่นะคะงวดที่12อาจารย์ปิดก่อนนะคะ ดูงวดที่11ก่อนก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะตรง61นี่ พันร้อยครั้งที่2หน่วยครั้งที่3พันนะคะเลข1 ร้อยครั้งที่2เลข2หน่วยครั้งที่3ก็เลข2 1 2 2นะคะ นี่ค่ะตรงนี้นะคะ1 2 2นี่ก็เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก3เป็น11นะคะ1บวก3ได้4แล้วก็4บวก3เป็น7นี่นะคะ ได้5 3นี่แต้ม8สูตรนี้เข้านะ สูตรแรกนะคะที่เอาไปคูณนั้นมันสูตรนั้นหลุดนะคะเดินมาระยะยาวเลยนะคะเดี๋ยวลองดูว่างวดหน้ามันจะไปต่อไหมอันนี้เรามาดูงวดที่12นี่นะคะ พัน ร้อยครั้งที่2แล้วก็หน่วยครั้งที่3พันนะคะเลข0ร้อยครั้งที่2เลข8หน่วยครั้งที่3เลข9ก็จะเป็น089อาจารย์เอา089มาวางไว้ให้แล้วนะคะแล้วเราก็ทำการบวกกัน9กับ8 0นี่ก็เป็น17นะได้7 7แล้วก็เดินไปอย่างละ3แต้มก็จะได้เป็น70369นี่นะคะ ทางของแต้มนี่นะคะท่านผู้ชมถ้างวดที่แล้วมันมาลงตรงนี้ก็จะมานี่พอดีนะคะมาตรงนี้ก็เป็นเลข9แต่ถ้ามันหักมานี่มันจะพุ่งมานี่หรือเปล่านะคะเลขที่อาจารย์หมายตาไว้ก็คือเลข7กับเลข9เนี่ยนะคะสองฝั่งนี้เพราะอันนี้มันอยู่หัวสุดนะคะมันอาจจะมาท้ายสุดตัวนี้ก็ได้หรือถ้าไม่มาท้ายสุดตัวนี้ก็จะมาท้ายสุดตัวนี้นะคะเลขที่ชอบมีอยู่2ตัวนี่7กับ9นี่นะคะท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่2ต่อนะคะสูตรที่2สูตรที่2อาจารย์ก็จะใช้สูตรนี้นะคะที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ที่มันเข้าอยู่นะคะเอาเฉพาะสูตรที่เข้านะคะเพราะว่าถ้าเราเอาสูตรไม่เข้ามาจับชนมันจะไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราเอาสูตรที่3มาเทียบอีกรอบหนึ่งนะคะ สูตรที่3ที่สูตรระยะยาวนะคะเดี๋ยวค่อยให้ดูสูตรมาดูสูตรที่2ก่อนนะ1ผ่านไปแล้วนะคะนี่สูตรที่2เราจะใช้100ครั้งที่1บวก10ครั้งที่2 2ครั้ง10ครั้งที่3หน่วยครั้งที่4แล้วก็บวก1คงที่นะคะมีค่าเท่ากับ x ได้เท่าไหร่แล้วก็จะมาบวกที่1บวก2บวก2บวก2แบบนี้นะคะตามนี้เลยนะคะบวก1บวก2บวก2บวก2นะคะแล้วก็ขยับมานี่นะคะ ทีนี้เราก็มาดูตรงงวดแรกเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แกะให้ดู1งวดพอนะคะท่านผู้ชมนะ สูตรก็ใช้หลายตัวอยู่นะคะ1 2 3 4 5 6นะเราต้องเขียนทั้งหมด6ตัวเลขนะคะตรง5 7 5 7นะคะเราจะย้อนไป1งวดก็เอาตรง30มาก่อนนะคะแล้วถึงมันจะมา57เราจะมาเอา100ครั้งที่1แล้วก็10ครั้งที่2แล้วก็10ครั้งที่3มา100ครั้งที่1เลข9นะคะ10ครั้งที่2เลข6นะคะแล้วก็10ครั้งที่3เลข0นะคะ100ครั้งที่1เลข9เนี่ยนะคะ10ครั้งที่2เลข6เนี่ยแต่เอามา2ครั้งนะคะเลข6นี่ต่อมาก็10ครั้งที่3ตรงเลข0นะคะต่อมาเรามาดูหน่วยครั้งที่4เลยนะคะก็คือเลข5ตัวนี้ แล้วเราก็บวกกับ1คงที่อย่างนี้นะคะ เป๋ไปเป๋มาเลยนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ อาจารย์ก็เอามาบวกกันก็เอา9กับ6เป็น15 5บวก5 6ก็เป็น11 1บวก5เป็น6 6บวก1ก็เป็น7นะคะ7เอามาวางก่อนตัวแรก7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น10แล้ว0บวก2ได้2 2บวก2เป็น4ออกมาที่5 7แล้วเราก็เอา5กับ7บวกกันก็เป็น12นะคะก็ได้แต้ม2ที่จริงแล้วทั้งแต้มทั้งเด่นนะคะบางท่านชอบเด่นเด่นก็หลุดได้เหมือนกันนะคะแต้มก็หลุดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น อาจารย์ว่าต้องใช้2อย่างควบคู่กันจะดีที่สุดนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเราจะไปหาแต่เด่นเด่นเด่นบางทีแต้มมันเข้านะคะพออะไรอะไรมารวมกันได้เลขแต้มอาจจะถูกได้นะถ้าแต้มมันหลุดถ้าเด่นเอาเด่นกับเด่นมาจับเด่นกับเด่นเจอกันบ้างก็อาจจะได้อย่างนี้นะคะเราต้องเรียนรู้ทั้งสองแบบเลยนะคะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะอาจารย์แค่แนะนำเฉยๆนะคะต่อมาเรามาดู07นี่ค่ะ0กับ7ก็บวกกันได้7นะคะก็คือแต้ม7ก็ได้แต้ม7นะคะ ต่อมานะคะ ออก03นะบวกกันก็แต้ม3นะคะ ต่อมา1กับ0นะคะก็แต้ม1อย่างนี้นะคะ5 8ก็เป็น13นะคะก็แต้ม3ต่อมาก็เป็น จาก5 8ก็0 9ก็แต้ม9นะคะ0 6ก็แต้ม6แต้ม9แล้วก็มาแต้ม6นี่นะคะ ต่อมา02นะคะแต้ม2 91ก็แต้ม92นะคะเป็น11นะคะเป็น11ก็แต้ม1นะคะตามนี้นะคะ ต่อมานะคะ ออกมาที่6 1นะ6กับ1ก็เป็นแต้ม7นะคะแต้ม7งวดที่แล้วนี่นะคะ งวดที่แล้วก็ออก53ใช่ไหมคะก็เป็นแต้ม8นะแต้ม8นี่ค่ะ ก็เข้าอยู่นะคะของอาจารย์งวดที่แล้ว7 7 7 3ใช่ไหมคะก็แต้ม0นะคะก็แต้มอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะแต้มก็ไม่ใช่ว่าจะหลุดไปจากสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมนะตามนี้เลยนะคะตอนนี้สำหรับงวดนี้ค่ะเดี๋ยวจะดูซะหน่อยนะมี100ครั้งที่1 10ครั้งที่2 2ครั้ง แล้วก็10ครั้งที่3 100ครั้งที่1เลข1 10ครั้งที่2เลข3 2ครั้งแล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข9ใช่ไหมคะ ถูกต้องนะ1แล้วก็อันนี้เลข3นี่2ครั้งนะคะเป็น10ครั้งที่2นี่แล้วก็เป็น10ครั้งที่3นี่เลข7ต่อมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหน่วยครั้งที่4นะคะตรง061นี่ก็คือเลข1ตัวนี้เลยนะคะ เอาตรงนี้มาจัดการ วางไว้นะคะแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะ 1 3 3นี่ก็เป็น7นะคะ7กับ7ก็เป็น14 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6นะตัวแรกได้6 6บวก1เป็น7นะคะ7บวก2เป็น9 9บวก2เป็น11และ1บวก2ได้3นะคะได้6 7 1 3นี่นะคะเราก็จะรอผลอยู่นะคะของวันที่1สิงหาคม65นี่นะคะสำหรับสูตรแต้มล่างนะคะเป็นสูตรนี้นะคะมันจะ มีเด่นมาให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม อย่าง5 7นี่นะคะ5กับ7นี่ก็จะได้เลข7นะคะอาจารย์เขียนเด่นตรงนี้ไว้ให้เดี๋ยวขอใช้เป็นดินสอนะคะนี่ตรงนี้นะคะคือเลข7นะเข้ามาที่เลข7 07นะคะก็เป็นเลข7ตัวนี้นะคะก็เป็นที่เด่น7นี่นะคะต่อมานะคะ03นี่ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ0กับ3เลยนะคะนี่มา2ตัวเลยนะคะ ต่อมาออก10ใช่ไหมคะแต้ม1และตัวเด่นก็คือตัว1นี่เองค่ะเด่นก็เด่น1เหมือนกันนะคะนะ5 8นะคะแต้ม3นะคะแต่มีเลข8อยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเด่นที่8นะตรงนี้นะคะ5ตัวนี้จะมีติดเด่นมาทุกงวดเลยนะคะท่านผู้ชมตรง09นี่นะคะแต้ม9ตัวเด่นก็คือเลข9เหมือนกันนะคะ ต่อไป06นะคะ แต้ม6นะตัวเด่นก็คือ0กับ6นี่ค่ะ0กับ6ได้2ตัวนี้เลยนะคะทั้ง0ทั้ง6นะคะ อาจารย์สังเกตให้นะคะท่านผู้ชมพอ02นี่นะคะมันได้แต้ม2ใช่ไหมก็0กับ2นี่เด่นก็2ตัวเลยนะคะ02นะคะ ต่อไป92นะคะเป็นแต้ม11นะคะแต้ม1แต่ตัวเด่นอยู่ตรงนี้นะคะเลข9อาจารย์ทำไมเขียนเป็นเลข1นะคะเป็นเด่นและเป็นเลข9นะคะท่านผู้ชมเด่นคือ9นะคะนี่เลข9คือตัวนี้นะคะ92นี่ต่อมา61นะคะเป็นแต้ม7ตัวเด่นก็คือเลข1ตัวนี้นะคะเลข1อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะคะเป็นเด่น ต่อมาออก53แต้ม8ตัวเด่นคือเลข3อยู่ตรงนี้นะคะเลข3นะคะสำหรับงวดนี้นะคะยังไม่ทราบว่าจะออกเป็นเลขอันไหนนะคะเพราะฉะนั้นตัวเด่นนะคะก็จะมีทั้งหมดนะคะ6 7 9 1 แล้วก็3อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะคะ6 7 9 1 3นะคะถ้าเป็นของสายแข็งก็จะตัดที่เลข7นี่เลข9นี่ออกไปนะคะก็จะเหลือที่6นี่นะคะเด่นของสำหรับงวดนี้นะคะใครชอบ7นี่นะคะสำหรับงวดนี้นะใครชอบแล้วก็1นี่ค่ะแล้วก็3นี่นะคะจะต้องติดมานะคะ1ตัวนะในสูตรนี้นะคะ6 7 1 3นี่เอา4ตัวนี้นะคะ แล้วทุกคนคงจะจำได้นะคะเป็นสูตรนอกรอบอาจารย์ให้มานะคะทั้งหมดก็10กว่างวดเลยนะคะเดี๋ยวค่อยสอนในคลิปต่อไปนะคลิปอื่นๆนะคะแต่อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างมาให้ชมเฉยๆนะคะหลังจากที่มันเคยเดินบนมาดีๆนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่อาจารย์ให้ไป ตรงนั้นน่าจะเป็น 0ออกมาที่07นะคะ แล้วก็พออาจารย์ให้ไปงวดแรก70ก็เข้ามา2ตัวเลยนะคะงวดต่อมาอาจารย์ก็ให้อีกเป็น6กับ9นะคะเป็นนอกรอบนะอันนี้มันไม่ไปบนนะคะท่านผู้ชมมันออกมาที่61เลยนะคะนี่มันมาเข้าที่ล่างตัวนี้เลยนะคะเลข6นี่นะเลข6เข้าล่างนะคะต่อมางวดต่อมาอาจารย์วางให้เป็น2กับ3นะคะมาได้ทั้งบนและล่างเลยตอนหลังนะคะเพราะว่ามันกลับมาเข้าล่างใช่ไหมอาจารย์ก็ ผลปรากฏออก53นะคะท่านผู้ชมมันมาเข้าที่ล่างอีกแล้วนะคะเป็นเข้าล่างไป2งวดแล้วนะคะเนี่ยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะชุดนอกรอบนะคะ7997คู่นี้นะคะ7997นี่นะคะดูมันก็จะมาติดตรงนี้นะคะถ้ามาที่ล่างนะกรณีถ้ามาที่ล่างเลข9ตัวนี้นะคะถ้าเป็นดับสายแข็งนะไม่เอาก็จะเหลือแค่เลข7ตัวนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ ทีนี้อาจารย์ยกตัวอย่างให้ชมเฉยๆนะคะทีนี้เรามาดูนะคะวิธีการดูทำแต้มของอาจารย์นะคะ แต้มก็ดู หลังจากที่เราได้2สูตรแล้วนะคะ อุ้ยเปิดไม่ได้เลยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอแป๊บนะ มันขัดกันนะคะ สมุดนี้ก็เล่มกับก็ค่อนข้างแพงนะท่านผู้ชมนะ มันก็หลายตังค์อยู่นะ อาจารย์ก็สรรหาแต่สิ่งดีๆนะคะมา ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ อันนี้เรามาดูตรงนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ตะกี้นี้นะคะอันนี้สูตรที่2ที่อาจารย์เพิ่งจะสอนเสร็จไปนะคะอาจารย์ยกมาให้ไว้ตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือสูตรที่2สูตรที่2ตรงนี้นะคะ สูตรที่2ที่ได้อะไรแล้วเราก็บวกที่7บวก1นะคะตรงนี้นะคะ7บวก1เป็น8แล้วก็บวก2ก็บวก2แล้วก็บวก2แบบนี้นะคะ นี่ตามนี้นะคะที่ยกมาให้นี่ อันนี้ตัวชนนะคะถ้ามันชนแบบนี้ก็ดีเลยเนาะก็เสี่ยงดวงไปเลยนะคะมาเป็นมาไม่มาเป็นไม่มามันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมพองวดที่เราจะใช้นี่มันจะเยอะนะคะก็หลายตัวอยู่นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็มีวิธีการจนได้นะคะ สำหรับตั้งแต่57นะคะมันชนที่ตัวเดียวนะคะแต้มนะคะชนที่แต้ม2นะคะชนตัวเดียวเองนะคะ2นี่ ก็มาออก57นะคะต่อมาชน3ตัวนะคะ ก็ได้ที่7ไปนะคะอันนี้ก็ชน2ตัวนะคะนี่ก็ชน2ตัวนะคะออก03ออก10นี่นะคะออก58ก็แต้ม3นี่ชน3ตัว งวดที่ออก09นี่ก็ตัวเดียวเองนะคะท่านผู้ชมนะต่อมานี่ค่ะงวดที่ออก06นี่ค่ะมันชน2ตัวเลยนะคะชน3ตัวนะคะเนี่ยแล้วก็เข้า06ด้วยนะคะนะ ต่อมา02นะคะ02นี่ก็ แต้ม2นะคะตรงปลายนิ้วอาจารย์นี้92ก็แต้ม1นะคะ แต้ม1ต่อมาก็61นะคะ6บวก1ก็เป็นแต้ม7นี่ค่ะบังไว้ก่อนเลยนะ กี่งวดแล้ว10งวดแล้วนะคะท่านผู้ชมที่เป็นตัวอย่างนี่นะคะต่อมางวดที่แล้ว53นี่ก็แต้ม8นี่ค่ะอันนี้ชนแค่2ตัวเองนะคะ งวดนี้ก็ชน4ตัวนะคะชนเยอะๆเลยนะคะเยอะเหมือนงวดที่10นี่เลยนะคะ ชน4ตัวนี้ ก็จะมี6 7 9 3นี่นะคะชนแล้วนะคะทีนี้จากชนอันนี้2สูตรใช่ไหมคะทีนี้สูตรอีก1สูตรนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะคะใครจะแคปไปก่อนก็ได้นะตรงเป็นที่1สิงหานี้อาจารย์ใช้สูตรนี้มาช่วยด้วยนะคะท่านผู้ชมขอช่วยหน่อยนะคะเพราะว่า4ตัวมันเยอะอยากจะได้สัก2ตัวหรือว่าอยากจะได้สักตัวเดียวแบบนี้นะคะหรือ2ตัวแบบนี้ก็ยังดีนะนี่4ตัวเยอะไปนะคะอาจารย์ก็เลยขอให้สูตรนี้เดินต่อนะคะท่านผู้ชมสูตรของเราเองเลยนะ ทำมาเนิ่นนานแล้วสูตรนี้อาจารย์สอนมาจนท่านผู้ชมนะ ก็ติดใจแต้มกันนะคะคนที่ไม่ชอบแต้มก็กลับมาชอบแต้มนะคะ มันก็ทำให้เราได้เงินบ้างเสียตังค์บ้างอะไรเป็นเรื่องธรรมดานะคะหลังจากที่มันเดินมาทั้งหมดนะ22งวดนี่นะคะ มันก็ยังเข้า92ก็เป็น11นะคะแต้ม1นี่นะคะ แล้วต่อมานะคะ งวดที่23นี่นะคะ ออก61นี่อันนี้หลุดเลยนะคะเนี่ยงวดนี้แต้มมันหลุดเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วอาจารย์ก็ให้61ตัวนี้อยู่ข้างบนด้วยนะคะเด่นบนเลยชุดเดียวเลย61นะคะฟันให้ไปเลยมีบางท่านนะเล่น61บนล่างเลยนะคะเพราะมันเป็นเลขตัวเดียว เขาบอกว่าอาจารย์เคยให้บนบางทีมันก็ออกล่างให้ล่างบางทีก็ขึ้นบนเขาเห็นเป็นชุดเดียวเขาก็เลยเล่นบนล่างแบบนี้ค่ะ ผลสุดท้ายมันมาล่างเขาก็ได้รับโชคไปนะคะเขาสนับสนุนช่องมาด้วยนะคะก็ขอบคุณหลายๆเลยนะทีนี้ พองวดต่อมาสูตรนี้อาจารย์ก็วางให้นะคะครั้งที่แล้วนะคะอาจารย์บวกไปให้เลยนะคะเผื่อหลุดแล้วมันอาจจะเข้านะเพราะมันเดินระยะยาวก็ยังมีบางท่านชอบเลยนะคะก็ชอบสูตรเนี่ยเขาบอกว่าถึงหลุดเขามั่นใจว่ามันต้องเข้านะคะแล้วเขาก็ไปจับคู่5335ที่อาจารย์ไม่เอานะคะอาจารย์ให้3773ไว้ชุดเดียวนะเพราะว่ามันชนที่03036นะเมื่องวดที่แล้วแต้มนะคะก็มันจะได้เป็นแต้ม0อย่างนี้นะคะนะสำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชมนะเราก็มาดูนะคะเราจะใช้หลักพันก็คือเลข0บวกหน่วยบนก็คือเลข5เอา2ตัวนี้บวกกันได้5นะคะ5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น9แล้ว9แล้วก็เดินไปเลยนะคะ9แล้วก็0 1 2เนี่ยอันนี้มันจะเป็นแบบ6หลักนะคะท่านผู้ชมนะ สูตรแต้มเนี่ยถ้าเกิดสูตรไหนหลุดแล้วบางทีเดี๋ยวอาจารย์ก็อาจจะเอาไปปรับให้เป็น6หลักนะเป็นชุดมาตรฐานไปนะคะ สำหรับอันนี้ถ้าครบ6หลักแล้วหลุดก็ต้องให้หลุดเลยนะคะท่านผู้ชม นะอันนี้เราจะได้สูตรนี้เป็นสูตรที่3นะคะหลังจากที่เข้ามาแล้วเราก็จะเริ่มตามเลยนะคะจะไปต่อไปไหมนะคะเป็นสูตรพระเอกนางเอกของเราเลยนะคะ อาจารย์แค่นี้แล้วนะตรงนี้นะคะ ชน4ตัวแล้วเราก็มาเอาสูตรที่3นะคะตรงนี้นะคะ สูตรที่1ก็คือสูตรนี้นะคะ70369เนี่ยตั้งไว้ตรงนี้แล้วนะคะสูตรที่2คือ67913นี่อาจารย์มาเขียนไว้ตรงนี้แล้ว67913แล้วสูตรที่3เมื่อสักครู่นี้นะคะ579012เอา3สูตรนี้นะคะจับชนกันในงวดนี้นะคะเราจะเห็นตัวชนที่เป็นนะเลข7นะตัวแรกเลยนะคะเลข7นี่นะคะ ส่วนเลข0นี่มีแค่2สูตรนะคะ เลข3นี่ก็มีแค่2สูตรนะคะเลข6นี่ก็มีแค่2สูตรแล้วก็จะเป็นเลข9นี่นะคะ มี3สูตรเหมือนกันนะคะเราก็จะเหลือแต้มที่เป็น2ตัวนะคะเดี๋ยวอาจารย์ลดลงหน่อยนะคะนี่ตามนี้นะคะ เราก็จะ รอผลอยู่ค่ะแต้มนี่นะคะวันที่1สิงหา65นี้แต้ม7กับแต้ม9 2ตัวนี้นะคะ2ตัวนี้ก็คือ7กับ9ที่มาจากตรงนี้นะคะ7แล้วก็9นี่นะ แล้วนี้เราก็มาดูแต้ม7กับแต้ม9นะคะถ้า7จะมีอะไรได้บ้างนะคะ7ก็จะมี16นะคะบวกกันเป็น7 1 6 2 5เป็น7 3 4ได้แต้ม7 7 0แต้ม7แล้วก็8 9 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9เอาครบแล้วนะคะครบแล้ว มาดูต่อมาดูแต้ม9บ้างนะคะ9เราก็จะมี18นะได้9 27ได้9 3 6 9นะคะ4 5ก็9 9 0ก็คือ9ลองมาเช็คนะคะ1 2 3 4แล้วก็5อยู่ตรงนี้6 7 8 9เอาครบแล้วนะคะอาจารย์ก็จับให้ชอบตัวไหนต้องกลับตัวนะคะกลับตัวด้วยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ปักหลักอะไรนะ คราวนี้นะคะ จากทั้งหมดเนี่ย เราเคยทำที่อาจารย์ลงไปให้แล้วนะคะคือสูตรอะไรคะสูตรครบล่างนะคะจะได้แค่ ตัวนี้นะคะ2 7ตัวนี้ตัวเดียวนะคะแต่ทั้งหมดนี้นะคะอาจารย์อยากจะให้กันไว้ด้วยนะคะก็จะมีที่ชอบๆนะคะก็คือ16ที่มาที่ไปของ16เพราะว่าบางสูตรจะมีตัวเด่นอย่างตัวเด่นนะคะ เด่นบางตัวได้5อย่างนี้ใช่ไหม7นะคะ6 5ใช่ไหมคะอย่างนี้แล้วก็จะชอบ ที่7นะอาจารย์จะมีสูตรนะคะ จริงๆแล้ว5เนี่ยชนเยอะมากเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะเลข5เนี่ยแต่ว่าอาจารย์เจอดับในสูตรที่อาจารย์ทำไว้นะคะตั้งแต่ที่อาจารย์บอกไว้นะคะงวดนั้นได้9ได้ดับได้เลข9นะคะได้9เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะคะ9นี่นะคะ9มันก็จะออกมาที่61นะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วอาจารย์ได้2นะที่เลขดังๆเลยนะคะเลข2ที่เขาว่ามันจะมากันนะคะ2อะไรก็ว่ากันไปนะคะอาจารย์ก็ว่ามันจะดับนะคะยังมี FC ให้อาจารย์สอนให้ชมเลยนะคะเลข2เนี่ยว่าอาจารย์มีที่มาที่ไปยังไงนะคะ สำหรับงวดนี้เป็นเลข5นะคะท่านผู้ชมนะอันนี้คือดับนะคะ ทั้งหมดก็เดินมาหลายงวดเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้เดี๋ยว งวดนี้นะคะคลิปงวดวันที่1สิงหาเนี่ยอาจารย์จะสอนสูตรนี้ให้นะคะถ้าใครชอบนะคะดับชนเด่นก็กันไว้บ้างนะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นดับนี่นะคะทีนี้ถ้าแบบนั้นนะคะถ้า5นี่มันไม่ค่อยมานะคะมันชนเยอะมันอาจจะขึ้นบนก็ได้6นี่ก็ยังใช้ได้นะคะท่านผู้ชมถ้าเผื่อ7ไม่มาแล้วก็ต้องกัน6ไว้บ้างนะคะ6เนี่ยแล้วจะมีอะไรคะ6บางสูตรนะคะได้6สูตรระยะยาวใช่ไหมคะ690นี่นะคะอาจจะมาสักตัวนึงถ้า9ไม่มาก็จะเหลือ6กับ0นี่นะคะก็6นี่ก็ยังน่าสนใจแต่ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดได้นะคะมันมายาวมากงวดนี้อาจจะหลุดก็ได้หรืออาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดอะไรแบบนี้นะคะอยู่ที่มุมมองของแต่ละบุคคลนะทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะอาจารย์ก็จะคัดลอกไว้นะคะตอนนี้เราจะมี ตัวเด่นคู่นะคะคู่ที่เราเล่นเลยนะคะไว้เล่นล่างเลยก็จะมีเนี่ยตอนนี้เหลือมีแค่4คู่นะคะก็มี16นี่นะคะ ที่มาที่ไปของ16นี่ก็คือ จะมีคงที่นะคะที่เป็น1กับ0เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์สอนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าพูดอย่างนี้บางท่านที่เข้ามาก็จะไม่เข้าใจเผื่อเลข1มันติดมาอยู่ที่ล่างนะคะอาจจะเป็น16ได้นะคะท่านผู้ชม16หรือว่า61เรียกว่าไปกลับลำด้วยนะคะตัวนี้ก็ชอบอยู่นะคะเพราะมันเป็นเลขแต้มที่เราสนใจอยู่นะคะคือแต้ม7กับแต้ม9นี่นะคะ แต้มนี่ค่ะ7กับ9อาจารย์ก็แยกมาให้นะคะแต้ม7กับแต้ม9นี่นะคะ อันนี้ อย่าง25นี่ค่ะมันติดตัวนี้นะคะอาจารย์ก็ยังหวั่นๆอยู่นะคะเผื่อใครมาใครชอบก็จัดได้นะคะอาจารย์ไม่ได้ฆ่าทิ้งไปนะคะยังไว้อยู่ส่วน4นี่อาจารย์ที่ตัดออกไปเหตุผลเพราะว่าที่ดับเลข4นะคะเลข4ดับจระเข้ฟาดหางด้วยแล้วก็ดับระยะยาวนะคะที่เป็นเลข4นะคะต่อมา0770นี่นะคะ เป็นคงที่ล่างนะคะที่0กับ1มาทุกงวดนะคะ มาบนมาล่างค่ะแต่เดินดีมากๆเลยงวดที่แล้วมาที่05ข้างบนนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม มันก็มาตามที่อาจารย์บอกไปนะคะเลข0กับเลข1นี่นะคะตัวนี้ก็ชอบอยู่นะคะ0770นี่นะคะสวยอยู่นะ ต่อมาฮะ27นี่นะคะเป็นชุดเดี่ยวที่ได้ของครบล่างเลยนะคะท่านผู้ชม27นี่นะคะแล้วก็ตามไปด้วย36นี่นะคะจะมี4ชุดนี้นะคะ เท่านั้นนะคะที่ พอจะเข้าตาอยู่นะคะ4ชุดนี้ส่วน45ก็ตัดออกไปนะคะเลข4นี้ส่วน90ก็9นะคะดับสายแข็งนะคะนานๆเขาก็มีหลุดบ้างนะคะแต่เราก็จำเป็นต้องคัดเลือกใช่ไหมคะก็ขออาศัยสูตรของเขามาตัดนะคะต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ8กับ9นี่เอาไม่เอานะคะ9กับ0นี่ไม่เอาก็จะเหลือ1 2 3 4ก็เป็น4ชุดนะคะอาจจะได้เป็น4ชุดนะคะณเวลานี้นะคะของอาจารย์นะคะล่างนะคะจะมี4ชุดนี้1 6 6 1 7 0 0 7 2 7 7 2และ3 6 6 3เท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นสูตรอะไรนะคะท่านผู้ชมต้องขอมานะ ขออาจารย์มานะคะว่าอยากจะ ชมตรงไหนก็ว่ากันนะคะ ชม สูตรอะไรนะคะ สูตรไหน เพราะว่าบางทีมันมีหลากหลายสูตรอาจารย์ก็จัดให้ไม่ถูกนะคะ ถ้าใครไม่ขอเดี๋ยวอาจารย์ก็จัดตามที่อาจารย์ ตั้งใจลงก็แล้วกันนะคะ สำหรับสูตรแต้มล่างนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ